สวัสดีครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับคลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับ ยังอยู่ที่ข้าวครับ คลิปนี้มาดูครับข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับ งวด7เนี่ยรับส่วนต่างสูงสุด 7,764 บาทครับ จ่ายรัฐบาลจ่ายตันละส่วนต่าง 485.25 ดูครับ ตันละ 485.25 แปลงเป็นไร่ละกี่บาททำอย่างไรครับ งวด7ครับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 19-25 พฤศจิกายนนะครับข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ รัฐบาลจ่ายส่วนต่าง ตันละ 485 บาท 25 สตางค์นะครับทำให้เป็นไร่ละกี่บาท ก็ต้องหา 1 ไร่ก่อนนะครับว่าจะได้ข้าวกี่ตัน พอคำนวณหาข้าว 1 ไร่ได้ข้าวกี่ตันแล้วนำมาคูณกับส่วนต่างงวดนี้ 485.25 ก็จะทราบว่าไร่ละกี่บาทครับ สูตรในการคำนวณหาข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับว่าปลูกกี่ไร่ได้กี่บาทก็คือเอาจำนวนไร่ทั้งหมดที่ลงทะเบียนปลูกคูณด้วย428หารพันก็จะทราบว่าได้ข้าวกี่ตันครับ เราก็จะเอา1ไร่มา1ไร่มาคูณ428 1ไร่ก็ได้428กิโลหาร 1,000 1ไร่ก็ได้ข้าว 0.428 ตัน จากนั้นนะครับอยากรู้ว่า1ไร่ได้กี่บาทก็เอาผลผลิตข้าว1ไร่ที่ได้ข้าว 0.428 ตันนี่แหละครับไปคูณส่วนต่างงวด7ตันละ 485.25 บาท 0428 ตันนะครับ 0.428 ตัน 1 ไร่นะครับหอมมะลินอกพื้นที่คูณส่วนต่างงวด7ตันละ 485.25 ก็เป็นอันว่างวด7จ่ายเป็นไร่ละ 207.69 บาทนะครับ เห็นไหมครับแปลงจากตันละ 485.25 บาทต่อตันเนี่ยทำให้เป็นไร่ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่งวด7ก็ได้ไร่ละ 207.69 ครับ ต่อไปก็จะง่ายครับ ผู้ปลูกข้าวที่ลงทะเบียนปลูกตั้งแต่ 1 ถึง 37 ได้อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินข้าวหอมมะลินอกพื้นที่งวด7ได้กี่บาทก็จำนวนไร่1ถึง37 ไร่เนี่ยแหละครับเอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนปลูกคูณด้วยไร่ละ 207.69 ก็จะทราบว่าตัวเองได้เงินกี่บาทครับแต่อย่าคูณเพลินนะครับเพราะว่าเขาประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกิน16 ตัน ผู้คูณได้เฉพาะผู้ลงทะเบียนปลูก1ถึง37 ไร่นะครับ ส่วนผู้ลงทะเบียนปลูก38 ไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณเพราะลงทะเบียนปลูก38 ไร่ขึ้นไปรัฐบาลประกันรายได้สูงสุด16 ตัน ตันละ 485.25 บาท กลุ่มลงทะเบียนปลูก38 ไร่ขึ้นไปได้เงินเท่ากันคือเขาประกันรายได้สูงสุด16 ตันตันละ 485.25 ผู้ลงทะเบียนปลูก38 ไร่ขึ้นไปก็ได้เงิน 7,764 บาทเป็นกลุ่มได้สูงสุดนะครับ ส่วนลงทะเบียนปลูกตั้งแต่37 ไร่ลงไปได้ข้าวไม่ถึง16 ตัน เขาก็ให้คำนวณจึงจะทราบว่าได้เงินกี่บาทตามที่กล่าวมานี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขและกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับ สวัสดีครับ